อันนี้เปิดพัดลมช่วยเป่าด้วยนะครับนะ ให้ ไอร้อนมันออกเร็ว วิธีกวนไส้สังขยา เดี๋ยววันนี้ขอ อนุญาตนะครับ แนะนำ วิธีการกวนไส้สังขยานะครับ แบบตั้งกับไฟเลยนะครับ ไม่ได้ตุ๋นนะครับ กวนกับไฟเลย เราใช้ปลายไม้พายทิ่มลงไปใส่ไปใส่มาครับ เพื่อที่จะ ไม่ให้สังขยาติดหม้อครับ ถ้าติดหม้อแล้วมันจะไหม้ครับ ใส่ไปอย่างนี้เรื่อยๆนะครับ อาจจะขออนุญาตนะครับทำภาพให้มันเร็วเพื่อ คลิปจะได้กระชับและสั้นครับ ได้ใจความครับ จะได้ไม่ เสียเวลาไปนานครับผม ระยะเวลาในการกวนไส้ในวันนี้ 12 นาทีพอดีนะครับผม 12 นาทีพอดีเลยครับ ดูไปเรื่อยๆนะครับ การกวนนะครับ มือหนึ่งก็จับหูหม้อ มือหนึ่งก็จับไม้พายครับ แล้วก็ กดแรงนิดนึงไม่ต้องกดแรงมากครับ กดใส่ไปใส่ไปเพื่อที่จะไม่ให้ตัวสังขยาที่กลายเป็นเนื้อนะจากน้ำกลายเป็นเนื้อ ไปติดก้นหม้อนะครับ หยุดไม่ได้นะครับกวนตลอดนะครับ ห้ามหยุดถ้าหยุดแล้วมันจะไหม้ครับ ปวดแขนก็สลับแขนนะครับผมกวนไปเรื่อยๆ ทั้งใส่ไปทั้งแบบดึงมาครับ มี2วิธีครับ ถ้าเราใส่ไปแล้วเหนื่อยเราก็ใช้วิธีจับแบบนี้เอาครับ ดึงเข้าหาตัวครับ ควรอย่าหยุดนะครับ หยุดไม่ได้หยุดแล้วไหม้เลยนะครับผม เนี่ยถึงตอนเนี้ยบางทีในเวลานี้นะครับ ตอนที่ผมกวนเร็วๆเนี่ย บางคนจะ เจอปัญหาคือมันจะเป็นเม็ด พอเป็นเม็ดแล้วให้เราเบาแก๊สนะครับ เบาแก๊สลงนิดนึงแล้วก็ กวนเร็วๆกวนเร็วๆปุ๊บไอตัวเป็นเม็ดมันจะหายเลยครับผม อันนี้ก็ใกล้แล้วครับใกล้จะเสร็จแล้ว แต่ผมไม่ค่อยได้เจอแบบเป็นเม็ดหรอกครับผม เพราะถ้าเรากวนแรงๆกวนเร็วประจำมันจะไม่เป็นเม็ด แต่ถ้าเจอเป็นเม็ดนะครับ ให้เพื่อนๆเบาแก๊สลงแล้วก็กวนเร็วๆครับ มันก็จะหายครับผม เทคนิคเล็กๆน้อยๆครับผม กวนไปเรื่อยๆอย่าหยุดนะครับ หยุดเมื่อไหร่ไหม้เมื่อนั้นเลยครับ ในขณะที่เนื้อข้นๆแบบนี้เราก็เบาแก๊สหน่อยนะครับผม ไม่ต้องแก๊สแรงมากเบาๆหรี่ๆแก๊สลงนิดนึงครับ อันนี้ก็จะได้ที่แล้วครับเนี่ย เริ่มเดือดแล้วครับ เริ่มเดือดได้ที่แล้วครับผม โอเคครับ เรียบร้อยแล้ว เสร็จแล้วนะครับผม สังขยาใบเตยนมสด สูตรขนมปังเทวดาครับ ใช้ปลายไม้พายเขี่ยเขี่ยข้างหม้อลงนะครับผม โอเคครับ เดี๋ยวเราไปใส่ภาชนะเลยนะครับ ใส่หม้อครับ ใส่หม้อสังขยาครับ เป็นหม้อสแตนเลสครับ ที่ผมใช้ประจำนั่นแหละ ตัวนี้เราจะใช้พัดลมช่วยด้วยนะครับ เวลาที่ตอนที่เราเทไส้ก็จะมีเปิดพัดลม เพื่อที่จะได้ไล่ความร้อนนะครับผม ให้มันเย็นเร็วครับผม ใช้พัดลมช่วยด้วยครับเวลาเท สีสวยสีสันน่ากินมากครับ โอเคนะครับสำหรับวันนี้วิธีการกวนไส้นะครับ สังขยาใบเตยนมสดสูตรขนมปังเทวดา เป็นอันเสร็จสิ้นนะครับ ขอบคุณครับ เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ สำหรับใบเตยในวันนี้นะครับ นี่นะครับสำหรับไส้ในวันนี้นะครับ โอเคนะครับ ขอบคุณมากครับ